สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromOfficial นะครับ ช่องนี้ SaranromOfficial นะครับ เป็นช่องสำรองนะครับ ผมทำไว้เป็นช่องสำรองนะครับ เผื่อกรณีช่องหลักมีปัญหานะครับ ช่องนี้เน้นคลิปกระชับฉับไวสั้นๆนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ทำคลิป เรื่องเหรียญ5 บาท ปีพศ 2546 นะครับ ก็เหรียญ5 บาท ปีพศ 2546 นะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ อันนี้ก็คือบล็อกธรรมดานะครับที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ 400ถึง500 บาทนะครับ ถ้าเป็นสภาพประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ 400ถึง500 บาทนะครับ อันนี้คือบล็อกหมุนเวียนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นชำรุดหรือว่าสวยน้อยกว่านี้หน่อยนะครับ ผมไม่มีตัวอย่างนะครับ สวยน้อยกว่านี้หน่อยนะครับ ก็ จะไม่ถึง 400 นะครับ อันนี้ก็คือบล็อกธรรมดา แต่คลิปนี้มาพูดถึงบล็อกพิเศษกว่าบล็อกนี้นะครับ ก็คือเหรียญ5 บาทปี 46 เช่นเดียวกันนะครับ ปีพศเดียวกันเลยนะครับ 2 เหรียญนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆ สังเกตดูนะครับ ปี 46 เหมือนกัน ปี 46 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแตกต่างกันตรงนี้นะครับ ราคาก็แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเร็วๆให้แบบเข้าใจด้วยนะครับ อันนี้คือบล็อกธรรมดานะครับ เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้มีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้เห็นไหมครับ เส้นกระเบื้องก็คือเส้นที่วิ่งตัดผ่านตรงนี้นะครับ เส้นกระเบื้องนะครับ อันนี้บล็อกธรรมดานะครับ เห็นไหมครับ มีเส้นกระเบื้อง1เส้น ตรงนี้2เส้น แล้วก็ในม้วนเลข5อีก3นะครับ ส่วนมาดูบล็อกนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเหรียญมาแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่ามาตกแต่งนะครับ เหรียญนี้ไม่มีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ความแตกต่างนะครับ เบื้องต้น ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญ5 บาทปี 46 นะครับ สังเกตเบื้องต้นแค่จุดนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ถ้าเจอในระบบหมุนเวียนอ่ะ ก็น่าจะแท้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตกแต่งมานะครับ แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าได้ปี 46 บล็อกธรรมดา แล้วเอามาเจียแต่งตรงนี้ออกนะครับ จะให้เป็นบล็อกนี้ ก็ไม่เหมือนนะครับ เพราะว่ามีจุดสังเกตอื่นๆอีกหลายจุดนะครับ ผมจะมาแนะนำคลิปนี้นะครับ ก็คือเหรียญ5 บาทปีพศ 2546 นะครับ บล็อกแผงนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 1,000 บาท นะครับ คนละเรื่องกันเลยนะครับ ถ้าธรรมดาบล็อกหมุนเวียนนะครับ 400 ถ้าเกิดว่าเป็นบล็อกแผงอย่างที่ผมแนะนำไปนะครับ นี่นะครับ ไม่มีเส้นหน้าบอนะครับ เริ่มต้นที่เหรียญละพันนะครับ ถ้าเป็นบล็อกนี้นะครับ ปี 46 ตรงนี้ 46 และตรงนี้ไม่มีเส้นหน้าบอนะครับ ก็ ราคา 1,000 บาท เริ่มต้นนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็ราคาซื้อขายในกลุ่มซื้อขายณช่วงเวลานั้นๆด้วยนะครับ ใครมีก็ส่งรูปมาสอบถามราคาได้นะครับ ใครยังไม่มีก็ลองสังเกตเหรียญที่ผ่านมือท่านมานะครับ ว่าเป็น 46 หรือเปล่า ถ้าเป็น 46 อย่างน้อย 400 นะครับ แต่ถ้าเป็นบล็อกอย่างที่ผมบอกนะครับ เหมือนเหรียญนี้นะครับ ไม่มีเส้นหน้าบอ ไม่มีเส้นในเลข 5 ไม่มีเส้นในม้วนเลข 5 นะครับ เหรียญละขั้นต่ำ 1,000 บาทนะครับ แน่นอนนะครับ ก็ช่องทางติดต่อผมก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ก็ติดต่อช่องทางเดียวกับ SaranromCoinChannel นะครับ เพราะว่าเป็นช่องเดียวกัน ช่องนี้ เป็นช่องสำรองกรณีช่องหลักมีปัญหานะครับ ก็ติดตามไว้นะครับ ติดตามได้ทั้ง2ช่องนะครับ ก็ให้ความรู้เหมือนกัน นี่นะครับ ก็สั้นๆนะครับสำหรับคลิปช่องนี้นะครับ ไม่ยาวมากนะครับ ใครอยากจะฟังเนื้อหารายละเอียดของเหรียญแต่ละรายการแบบลึกๆ แบบละเอียดนะครับ ก็ดูช่องสลานลมก็ได้นะครับ SaranromCoinChannel ใครไม่มีเวลาอยากกระทัดรัดดูช่องนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าใครติดตามทั้ง2ช่องดูทั้ง2ช่องก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ